ากว่าไม่ใช่รอบพิเศษก็ขึ้นมาได้เรื่อยๆอ่านะครับโดยเฉพาะทีมงานที่นั่งโต๊ะด้านหลังด้วยนะครับนะทีมงานของลักษิกาทุกท่านด้วยนะครับยังไงขึ้นมาด้านบนเวทีกันได้เลยนะร่วมสนุกกันนะครับนะก็กระซิบเลยว่าพ่อชัยบอกว่าออกไปเต้นไว้ขอบด้านหน้าหน้าสักนิดหนึ่งให้พ่อชัยเห็นสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดี
อ่า ครับผม อ่าฮะ ครับผม ครับ
อ่านะครับหลังจากปีโป้โชคร้ายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะ
โอ้โหปีโป้โชคร้าย
ปรากฏ
แล้วกินไปแล้วด้วย
ออก เออคนไหนออกมาก็เรียกว่าไม่ได้รางวัลเลย
ครับผม
อ่านะครับเรากินไปแล้วเหรอฮะโอ้ปีนี้โบนัสวงอดแดกแน่นอน
กินไปแล้ว ไม่ใช่ชื่อผม <laughs> แหม
นะครับงั้นก็เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันนะมาร่วมสนุกกันนะครับนะสำหรับค่ำคืนนี้กันด้วยนั่นเองนะครับนะต่อไปก็ขอกลับมาแนวของ
ครับผม เอ่อ
ย้อนยุคกันบ้างแล้วกันนะนะครับในทางด้านของจังหวะรำวงจังหวะสามช่ากันบ้างแล้วกันนะครับเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนเปลี่ยนแนวกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับให้ได้ร่วมสนุกหลายๆรูปแบบหลายๆบทเพลงกันไปกับพวกเรานั่นเองนะครับอ่ะพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับรอบนี้เริ่มต้นในจังหวะรำวงกันบ้างครับ
ครับผม ครับผม ครับ